Honda Civic ES ครับ คันนี้ 1.7 VTEC VTI ตัวท็อปสุด คันนี้ผมกล้าพูดเลย คันนี้ผมใช้คำว่าสภาพแม่งบ้าไปแล้วอะครับ ลูกค้าดูแลรถมาดีเวอร์ดีจริงๆ อย่าเพิ่งเชื่อครับ คนเรามันพูดได้หมดอะอย่าเพิ่งเชื่อ ดูให้จบ ดูให้จบครับ คันนี้ปี 02 นะครับ แต่สภาพจะบอกว่าเลี่ยมเกินปี ใหม่เกินปีครับ เดี๋ยวได้ดู เดี๋ยวได้ลื้อให้ดู ไม่ต้องห่วง ทะเบียนต่างๆ เดิมๆ ไม่เคยโดนย้ายโบสถ์ทั้งสิ้น เดิมๆ ลูกค้าเพิ่ง service คอยมาใหม่ ไปดูเลย เดี๋ยวดูทุกอย่างครับ แกะตะโพงตะเข็บให้ดูทุกคันไม่ต้องห่วงครับ เลี่ยมมาก book service ยังอยู่ครบ แก๊สไม่เคยติด อีกอย่างจะบอกไม่ยังไม่ถึงแสน ท้าเลยเช็คเลย ท้าพิสูจน์ ล้อใหม่ ล้อเดิม ยางใหม่ ยางปี 21โทษทีครับ ยางปี 22ครับ
22
พูดผิดจำปีผิด ยางปี
หลายคัน <chuckles>
22
ใช่
อยากดูอะไรก่อนครับ
ดูนี่เลย
อย่าเพิ่งให้ดูก่อน
อ่า
เดี๋ยวจะ ดูห้องเครื่องก่อนก็ได้อะ
<chuckles>
และจะเปิด book service ให้ดูด้วย รถอายุขนาดนี้ แต่ลูกค้าเก็บทุกอย่างไว้เลี่ยมมาก สิ่งที่เมื่อกี้น้องถ่ายอยู่อ่ะวนมาด้านนี้ดีกว่ามา นี่ ดูนี่นะ เพลทเนี่ย เดิมสนิท และ
บาร์โค้ด
บาร์โค้ดยังอยู่ ครับ อ่ะมาตรงนี้กันเดี๋ยวรบกวนนะครับไล่จาก
อ่า
นะครับไล่จากฝั่งขวาของรถ มาที่ฝั่งซ้ายของรถครับ คานโดนโครงคานอะไรต่างๆเดิมสนิท เดิมสนิท
สติ๊กเกอร์ตามอกยังอยู่เลย
อยู่ครบครับ หนึ่งส ติ๊กเกอร์ไอน้ำยาแอร์นะครับยังอยู่ทรงซุ้มต่างๆเดิมสนิทครับ คันนี้ผมมี Civic ES เนี่ยผมมี3คันนะครับโอเค อันเนี้ยไม่น้อยสุด พูดเลยคันอื่นก็ไม่ได้ถือว่าเยอะแต่คันนี้ไม่น้อยสุดไม่ยังไม่ถึงแสนต่อมาครับเดี๋ยวค่อยเปิด book service ใจเย็นๆดูนี่ก่อน สติกเกอร์แอร์แบ็กสติกเกอร์ information ต่างๆยังอยู่ฝากระโปรงต่างๆเดิมเดิม รูกลมๆตามสูตรทุกอย่างครับ และมาที่เครื่องยนต์เนาะ ไม่เคยติดแก๊สรถทุกคันที่เต็นท์จับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ service ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานครับ อยากไปดูตรงไหนต่อครับขออนุญาตมาทางนี้นิดนึง มาทางนี้นิดนึง ดูนี่ มองเห็นไหม
อ่า
book service อะไรต่างๆยังอยู่ ภาษีเพิ่งต่อ นะครับ รบกวนก้มไป ถ่ายแม็กยางได้เลยครับ ยางใหม่ๆปี 2022 185 60ขอบ15ครับ เอาง่ายๆครับแค่ยาง กับเปลี่ยนถ่ายของเหลวแค่นั้นน่ะตีง่ายๆครับเกือบหมื่นแล้วครับ ต่อครับ ที่ save ไปได้นะเกือบหมื่นละ ต่อมาครับรถทุกคันที่เต็นท์ไม่มีชนเบาชนหนักที่คว่ำตายหาเหวอะไรทั้งสิ้นสิ่งที่แกะให้ดูนี่คืออะไรครับ ตะเข็บครับ ตะเข็บต่างๆโรงงานเดิมสนิทครับเดิมสนิท อย่าเพิ่งดูแค่ประตูเดียวครับ ไอ้ภายในเดี๋ยวค่อยดูใจเย็นๆไหนๆก็แกะพี่ขออนุญาตแกะเป็นฝั่งให้ดูทีเดียวเลยเนาะเป็นระเบียบเลยเนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยวนทางขวาค่อยนั่น
ได้
นี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆครบครบ คราวนี้ไปดูภายในต่างๆตามสบาย คันนี้รุ่นท็อปนะครับแบ็คคู่นะครับ แอร์แบ็คคู่ครับแต่ไม่เคยใช้ครับ แต่ด้วยรถอายุขนาดนี้โอเคละมันก็เก่าแล้วนะ ครับแต่จะบอกว่าออปชั่นคือ แอร์แบ็คคู่ไม่เคยใช้งานจะเชยได้ไงไม่เคยอุบัติเหตุ แผงข้างอะไรต่างๆดูชัดๆตามสบายครับ เบาะหนัง เข้าไปถ่ายภายในเบาะหลังนะครับ ตามสบายครับ ถ่ายมันไปเลยครับ กุญแจครบ2ดอก book service พี่บอกแล้วเนาะ
เรียบร้อย ไมล์เท่าไหร่คะไมล์
90,000 90,000นี่ แท้แท้ครับ 94,195 โล
อ๋อไม่ถึงแสนเลย
ไม่ถึงแสนครับ ผมจะบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนสายพาน timing ไปด้วยครับ
แต่ลูกค้าบางคนก็ไม่เชื่อเนาะว่าไมล์อายุขนาดนี้จะไมล์น้อย
มัน
นะ
อย่าว่าแต่ลูกค้าเลยครับตอนซื้อผมก็ไม่อยากเชื่อ
ใช่ค่ะ
จะบอกว่ารถทุกคันนะอธิบายงี้ก่อนซื้อนะผมเอาประวัติเช็คศูนย์หมดไม่ต้องห่วงครับ นี่ดูนี่ เม็ดอาร์คต่างๆครบแล้วเดี๋ยวดูซ้ายขวาครับตะเข็บ
รางน้ำตะเข็บ
รางน้ำซ้ายขวาครับ
นี่ค่ะ
ไอ้กล่องเขียวๆเดี๋ยวพี่จะบอกว่าคืออะไรครับใจเย็นๆ อันนี้รางน้ำด้านขวานะ
ใช่
เอาล่ะอ่ะถ่ายไหนๆก็ถ่ายไอ้กล่องเขียวๆเลย
มันคืออะไร
ลูกค้าเพิ่ม service ครับเปลี่ยนคอยมาครับ
นี่ใหม่ๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ผมบอกเขาเองอ่ะไม่ต้องโยนทิ้งเอามาด้วย อ่ะนี่ดูนี่นะ ดูดีๆนะนี่ สายพาน timing เพิ่งเปลี่ยนครับ นะครับแล้วก็อ่ะดูนี่นะพี่จะรื้อเลย แม่งคนเลยนี่ ถ่ายลอนถ่ายอะไรเลยครับ เดิมๆครับกาวเดิมโรงงาน นั่นแปลว่าอะไรครับที่น้องถ่ายอยู่ครับ
เดิมเดิมสนิทเลยนะคะ ไม่เคยโดนจิ้มหรือโดนกระแทกอะไรมาเลย
คือแม่งโคตรเดิมเลยครับ
ใช่
อ่ะ แล้วก็อ่ะพี่อ้นปิดก่อน อ่ะปิดก่อน เลขลูกค้าเอา เลขทะเบียนนะครับอ่ะพี่จะเปิดอย่างนี้ชัดๆไปเช็คได้เลยครับมาเจอกันด้านนี้อ่ะไปถ่ายภายในก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยแกะตะเข็บ
ไปเช็คเลขไมล์ได้เลย
ไปถ่ายตามสบายครับล้อหลังด้วยครับอย่าลืม
ล้อหลังล้อหลัง
ยางใหม่เลยครับของนี้มันโกหกไม่ได้อะครับ และพี่ขออนุญาตครับ นี่ครับ อ่ะนี่ ดู
มาเป็นพวง <laughs> หลุดมาเป็นพวงเลย
เล่นทั้งเส้นเลยครับ ดูตะขงตะเข็บต่างๆเดิมสนิทครับ
โอเค
เดิมสนิทครับ ดูแผงข้างดูสภาพอะไรต่างๆครับ ไม่ต้องห่วงว่าโอ้โหเต็นท์บิ้วมาสวยไม่ได้บิ้วสวยเลยครับลูกค้ารถมาดีครับพูดตรงๆครับ ถ้ารถเน่าทำยังไงก็ทำไม่ขึ้นครับพูดตรงๆครับและอย่างรถราคาแค่นี้ไม่แหมอยากพูดตรงๆเหลือเกินไม่เสียเวลาบิ้วหรอกครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เหนียว
โอ้โหโคตรเดี่ยวเลยเดี๋ยว
เพราะไม่ค่อยได้แกะนะคะ
คือมันคงไม่มีใครมานั่งแกะอย่างนี้หรอกครับอันนี้เข้าใจเขาครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
เดิมๆเลยค่ะ
คันนี้อยากกอไมค์ขึ้นเหลือเกินเพราะอะไร
<laughs> ไม่
พูดไปคนไม่เชื่อซวย
บางคนไม่เชื่อ
เดือดร้อนอีก เชิญครับ เมื่อกี้พูดเล่นนะครับ คนเลยมันจะไปกอไมค์
นี่ค่ะ ไมล์ 94,195 โล ไมล์แท้ 1,000,000%แน่นอนนะคะ
ผมบอกให้ด้วยเข้าสู่ล่าสุด 70,000 โลเมื่อหลายปีที่แล้วบอกให้ด้วย
ใช่
แถวราชพฤกษ์มั้ง
กุญแจครบนะคะ เห็นไหม
ดูสภาพเบาะอะไรต่างๆด้วยนะครับ แผงข้างอะไรต่างๆรถอายุขนาดนี้ได้ขนาดนี้ คือไม่ได้อวยรถตัวเองนะครับ ค้าขายตรงๆครับแต่คือสวยก็ต้องบอกสวยครับสวยจะให้บอกขี้เหร่ได้ไงครับ อ่ะดูแผงข้างดูอะไรคืออย่างนี้รถทุกรถอ่ะผมว่ารถทุกยี่ห้ออะไรก็ช่างแม่งเถอะคือ แผงข้างอ่ะกับเบาะอ่ะมันจะเป็นตัวบ่งบอกโดยเฉพาะเบาะคนขับอะเนาะเพราะรถบางทีอาจจะนั่งไม่ค่อยมีคนนั่งข้างหลังอะไรเงี้ยแต่อย่างพวกแผงข้างพวกเนี้ย มันบ่งชี้ถึงลักษณะการใช้รถอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ บุ๊กสวิตพี่บอกไปแล้วใช่ป่ะ
บอกแล้วค่ะ
บอกแล้วเนาะโอเค ไม่เคยแก๊สครับ ถ้าพบว่าเคยแก๊สมาซื้อคืนครับเอามาเลยครับ ชัดเจนครับ
เต็นท์นะคะ ชื่อรถบ้านโลมาน้อยนะคะ
อยากดูอะไรอีกอ่ะเปิดนี่ไหมเปิดนี่ไหม
นี่ค่ะ อยู่กรุงเทพมีนบุรีค่ะ เบอร์โทร 0814850000 นะคะ หรือ 0994477051 ค่ะ
อยากดูอะไรต่อไหมครับเปิดเหลืออีกอันก็ถังน้ำมันแล้วครับ
มีเปิดถังน้ำมันด้วยเหรอ
เปิดประชดชีวิตครับอยากให้ดูครับ
เติมน้ำมันอะไรอะคะ
แก๊สโซฮอล์9195 ได้หมดครับ
นี่ 9195
แต่ด้วยราคาที่ปัจจุบันนี้มัน9195 มันราคามันบีบแทบจะแบบชิดๆกันแล้วอะครับเติมแก๊สโซฮอล์95 ดีกว่ากินอิ่มนอนหลับครับ
เพราะว่ามันจะแรงกว่าใช่ไหมคะ
ฮะ
9195 จะแรงกว่า 91 มันจะดีกว่า
ราคามันเบียด กินของอิ่มๆกินอิ่มนอนหลับมีความสุขกว่า
ใช่
ขี้เกียจติดฝากระโปรงครับรถสวยต้องโชว์ครับ แจ้งราคานะครับ ผ่อนได้ไหมครับ
ผ่อนไม่ได้ค่ะ
ผ่อนขายสดอย่างเดียวนะครับ 158,000 บาท
ใช่ เน็ตเน็ตเลย
158000 เน็ตเน็ต ตอนหนักต่อโหดไม่ต้องมาครับขายราคานี้เน็ตเน็ตครับ 158,000 บาท เบอร์โทรเมื่อกี้น้องบอกไปแล้ว 0814850000 และ 0994477051 ส่งฟรีทั่วประเทศขอย้ำนะคันนี้นะ ดูดีๆนะ ยางใหม่ service ของเหลวหมดเรียบร้อยแค่2อย่างเนี้ยคิดง่ายๆครับไปทำเองเสียตังค์เกือบหมื่นแล้วครับนี่เอาความจริงคุยกัน นะครับ อยากรู้อะไรโทรมาครับ 0814850000 แต่ถ้าไม่พร้อมซื้อจริงขออนุญาตจริงๆนะครับอันนี้ต้องขอตรงๆเลยไม่พร้อมซื้ออย่าโทรครับมันเสียเวลาทั้งคู่เนาะคนเรามีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันนะครับทุกอย่างตามนี้ครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศเต็นท์ชื่อรถบ้านโลมาน้อยอยู่มีนบุรีกรุงเทพครับพร้อมซื้อจริงแล้วโทรไม่พร้อมซื้ออย่าโทรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ